กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีภารกิจเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพที่ประชาชนพึงได้รับตามกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองและดูแลจากรัฐอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ สังคมรู้หน้าที่เคารพสิทธิมนุษยชน และได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม ด้วยเหตุนี้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจึงมีภารกิจที่สำคัญ สาม ประการได้แก่ หนึ่ง ป้องกันและสร้างหลักประกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน ด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไป รู้สิทธิ รู้หน้าที่ เคารพสิทธิ และไม่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่น และสร้างหลักประกันเพื่อยกระดับสิทธิเสรีภาพตามกฎหมาย และรัฐธรรมนูญของไทย ให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนสากล ทั้งการขับเคลื่อนแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชน และการปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคี สอง ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ ให้ได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรมมาตรฐานสากล ด้วยการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเชิงรุกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การให้คำปรึกษาทางกฎหมายฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย การจัดหาทนายให้ผู้ต้องหาหรือเด็กเยาวชนที่ถูกจับกุมในชั้นสอบสวน การรับเรื่องราวร้องทุกข์ ร้องเรียน การคุ้มครองพยานในคดีอาญาให้ได้รับความปลอดภัย การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทเพื่อลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาล รวมถึงการป้องกันปราบปราม การทรมาน และการบังคับให้หายสาบสูญ สาม เยียวยาผู้เสียหายและเหยื่อในกระบวนการยุติธรรม ด้วยการเยียวยาประชาชนที่ตกเป็นผู้เสียหายหรือเหยื่ออาชญากรรม และที่ตกเป็นจำเลยหรือแพะในคดีอาญาให้สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือภารกิจของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพที่จะมุ่งมั่นในการป้องกันและสร้างหลักประกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมถึงการช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพให้ได้รับการคุ้มครองอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม โดยมีเป้าหมายสูงสุดที่จะทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนลดลงในสังคมไทยได้อย่างยั่งยืนต่อไป คุ้มครองคน คุ้มครองสิทธิ สร้างวิถีชีวิตแห่งความเป็นธรรม